สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ลงคลิปนาน วันนี้มาพร้อมกับ energy ที่แบบเยอะมาก <laughs> สุ่มนัดสืบไม่ได้ก็ผมมีกบ เรียกว่าผมมีกบดำครบแล้วนะ กบดำเกินแล้วด้วยจนแบบ เนี่ยดาวไฟผมต้องการจะแม็กแล้วอ่ะ จริง แล้วแต่โคโลบูเนี้ยมันสุ่มไม่ได้เนี่ย26ตัวละ ผมต้องปั้นดาวไฟให้แม็กแล้ว พอจะขึ้นเพชร2แล้ว เนี่ย ขึ้นเพชร2แล้วมันจำเป็นต้องมีตัวที่แข็งแกร่งเขาเรียกว่าแข็งแกร่งมากกว่านี้ <laughs> ซึ่งดาวไฟเราสามารถโหดได้กว่านี้ ก็เลยคิดว่า ถ้าเองไม่มาข้าก็จะไม่เอาเองแล้ว ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับคิดถึงว่า จะออกไหมแค่นั้นแหละ ซึ่งเอลซ่าของเรา อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เราก็อยากได้ ตัว reset skill ซึ่งถ้าไม่มาเราก็จะเอาบล็อกไฟ max อันนี้เรื่องจริง <laughs> อันนี้เรื่องจริง สุ่ม3รหัสนะครับแล้วก็พร้อมกับ เกียร์ใหม่ด้วย ภาพคือผมต้องรีบแล้ว ไม่ได้แล้ว ขอจบลีกเพชร2ก่อนแล้วกัน มา คงไม่ได้หรอกมั้งเขาคงไม่ให้ออกยากขนาดนั้น โคโลโบเนาะ ไปต่อที่D2เลยไหม <laughs> ตัดจบD1ไปที่D2เลย ธรรมดา ไม่ได้ครับ อันนี้ยังไม่รีลีกคลิปนี้คงน่าจะต้องตัดไปอยู่กับคลิปสุ่มเกียร์พอดี น่าจะตัดไปกับคลิปสุ่มเกียร์ จะได้สุ่มพร้อมๆกันเลยไปที่D2เลยครับ คนอื่นบอกว่า 4-5 ตัวมีอยู่จริงไม่รู้ว่านี่มีจริงไหม <laughs> ID 2ก็กบครบครับกบครบทุก ID ครับแต่ไม่มีตัวปั้นจริงๆ คึบไม่ได้ กบ ID 2ก็ครบเหมือนกันจะปั้นตัวอะไรไหมดีเนี่ย มูนนะมูนหรือยังแม็กเลย โอ้เอฟเฟกต์มาอีกแล้ว นี่30ตัวแล้วส่วนกบ hyper ก็18ตัวใช่ไหม เนี่ยคือมันพร้อมที่จะปั้นแล้วอ่ะ ID 2อ่ะแต่แบบคือมันยังไม่มา ไม่รู้จะใจร้ายใจดำอะไรกันขนาดนั้นเนาะโอ้ยดีนี้มีแค่ตั๋วกระชาก5ใบเอง ซึ่งน้อยมาก โอ้โห ยอม แป๊บ Holy shit ดังโง่มาอีกโอ้จบเลย ไปต่อที่D3แล้วครับ รวดเร็วรวดเร็ว มา ถึง D3 เลย D3รู้สึกว่ากบก็จะครบนะแต่รู้สึกว่ายังไม่อยากจะปั้นลูเดียสแม็กซ์เท่าไหร่เลย ใช่ไหม25ตัวเหมือนกันครับนี่คือ จริงอยากได้เอลซ่ามากเลยอะ จริงๆนะ จริงๆนะเจม เอลซ่าต้องมาแล้วแหละ นี่กบ8ดาวอีกแล้วเห็นไหม โอ้ดวงดีอ่ะดวงดีจัดจัด เจมเขาแจกกบมา10ตัว ซึ่งแบบเยอะมาก เขาไม่แจกก็คงจะไม่ครบอย่างเงี้ยเนาะ แจกมาอย่างเงี้ยก็ ID ก็แบบพัฒนาขึ้นอะ จริง ID จะพัฒนาเยอะขึ้นเลย ผมคิดว่าพื้นฐานตอนเนี้ย ถ้าจะอยู่ลีกเพชร1อะไรเงี้ย เพชร1อะไรเงี้ยนะ อย่างน้อยก็ต้องกบ อย่างน้อยก็ต้อง ฮีโร่ไอ้ กบไอ้อะไร ตัวละครของเราอ่ะแทบทุกตัวต้อง max ต้อง max เกือบหมดเลยเนี่ย ทุกตัวเลย ต้อง max เกือบหมด ถึงจะว่าสุ่ม ถึงจะแบบยืนเพชร1ได้แบบชิวๆ เฮ้ย เราขาด1ตัว งั้นเราก็ซื้อเลย 1ตัวมันแพงมั้วะ <laughs> ไอ้ดีนี้ก็ต้องรอกบ ต้องรอไอ้ครบก็ซื้อไอ้ตัวนี้อีกอันนึงก็ แจ๋วๆเลย มาซื้อตัว1ใบ เพื่อที่จะครบเราจะได้สุ่มกันแบบ อยากได้เอลซ่านะ ถ้าไม่ได้เอลซ่าก็คงจะยอมแล้วแหละ เราก็คงจะไม่ดวงดีเหมือนกัน สวยมาก ถ้าคนดวงดีก็ขอให้ดวงดีไป <laughs> เอลซ่าแล้วกัน เกรคงไม่อยากได้ อยากได้เอลซ่า ผมชอบอนิเมะเรื่องนี้มากเลยนะ รู้สึกชอบ เอลซ่า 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 10ใบมีจริงไหม เอลซ่า เอลซ่า ไม่ได้ลุ้นอย่างนี้มานานแล้วนะ ไม่ได้แบบลุ้น กากๆอย่างนี้ไม่นานแล้ว รู้สึกไม่ค่อยมา เอลซ่า เอลซ่า โอ้โห มูลตัดตัว 8ดาวอุตส่าห์มา แต่ดันเป็นมูลตัดตัวมาอีก โอ้โห ยอมเลย ฮึบ ฮึบ เอลซ่า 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 ไม่มาหรอมั้ง มาไหม คลิปนี้คงต้องไปตัด สุ่มคู่กับเกียร์นะครับ เพราะว่า ฮึบ ไม่มา โอ้โห ริวหนา7ดาว เพราะว่าคลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่า ก็เลยคิดว่า หรือว่าเราตัดลงเลยไหม <laughs> มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวคืนนี้รีลีกก็คงจะสุ่มเกียร์ต่อ เพราะเกียร์มันก็ใช้ได้เนาะ เราก็ต้องควบคู่ไปกับเกียร์ด้วย ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเกียร์เลย โอเค มา ต่อที่เกียร์เลย ภาษารีลีกมาทั้งที พับจบอยู่ที่ลีก ไอ้หลักนะ เพชร2นี่ได้อยู่ ดันไปจบเพชร2ได้แล้วนะ ไอดี2เนี่ย ผมตัดสินใจละ เอาบลาไฟแม็กแม่งเลย <laughs> คิดซะว่าเอา combo แร่ตัดแร่แร่หนืดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย มันคงจะสุ่มไม่ได้แหละ ก็คงต้องพอ มา เกียร์เองยังอยู่ใช่ไหม เกียร์6ดาวมันน่าสนใจวะ ผมลืมอ่ะ เกียร์6ดาวรู้สึกจะไม่ค่อยน่าสนใจใช่ไหม อัตราใช้ skill แม่นยำ30 348ไกลหลบหลีก เฮ้ย หรือว่าจะเอาเกียร์วะ คือถ้าเอาเกียร์ก็คือเอาสุ่มเซตเนี้ยเผื่อได้เกียร์6ดาว มาไอ้หลักมันต้องแบบ7ดาวแล้วปะวะ ไป เฮ้ยสุ่มทีไรรู้สึกท้อใจกับเกียร์จริงแต่เกียร์มันจะเป็นต้องมีอ่ะเกียร์ ชิ้นแรกนะไหมเฮ้ย 2% ว่ะ 2% โอ้โหอะไรวะเนี่ยพลังชีวิต 56% ไม่เท่าไหร่นะคนละเคลื่อนที่แล้วก็หลบหลีก skill แมว พับโอ้ยลูกแก้ววีจี7ดาว7ดาวโอ้โหเตียวหุย7ดาวอะไรวะ โอ้เซตเตียวหุยมาเต็มเลย ไม่เท่าไหร่นะเซตเตียวหุยเนี่ยโอ้โหจบเลย ไม่ได้เล่นเลย โอ้มาไปที่ ID 2ดีกว่าเดี๋ยวส่ง ID นี้เสร็จแล้วไป ID 2ต่อเลย มา ต่อที่ ID 2เลย ID 2รับรูบี้มาละ100เพชรไม่พอต้องไปเก็บอีก เก็บเพิ่มนี่เป็น200คือทำทุกอย่างอ่ะเพื่อที่จะได้สุ่มเกียร์ดูเอา ทำขนาดนี้อ่ะคุณยังไม่ให้ผมอ่ะคุณก็คิดดู โอ้ 1% เลยนะดูดิโอกาส drop 2% แล้วดับโอ้ดับอะไรนะโอกาส drop เอลซ่า1% เกาะเอลซ่า 1% โอ้ ตั้ง 1% ไอ้ตั้ง 1% โอ้ย ถึงเวลาแล้ว ID 2เองต้องเฉิดฉายแล้ว อย่าตามรุ่นพี่เองไป ต้องเฉิดฉาย 2% ไม่ออก หมวกกะโหลกไฟ แล้วก็กรอบฟินิกซ์แล้วก็ดาบคริสตัลแล้วก็บูมแรง จะหมดแล้วนะคือแบบเกลือมาก ปึ๊บโอ้โห เรียบร้อยรองเท้ารถแร่ดี ใช้ <laughs> ได้อยู่ตอนนี้แต่แบบ ขอแบบนั้นดีกว่าไหมแบบโอ้โห เสียดายว่ะ ผมนี่อยากจะบ่นจริงๆเลยไอ้นี้กบก็ครบแล้วนะ เหลือแค่ปั้นสวยๆก็พอละ ลดแร่53น่าจะแร่ลดแร่เยอะสุดของรองเท้าไอ้นี่ละ เป็น รองเท้าที่ลดแร่ น่าจะเยอะใช้ได้เลย อัดคลิปเย็นๆก็อัดคลิปด้วย อัดคลิปเย็นๆเอฟเฟกต์ไก่ก็จะเยอะๆหน่อย แหม นี่ไงลดแร่ 3.7 ตั้ง skill 69 ก็ใช้ได้นะลดแร่เยอะถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวไปต่อที่ ID 3ดีกว่าแหมจะได้ป่ะเนาะ มา ID 3เลย เอาตัวนำโชคมาช่วยก่อน ตัวนำโชคมาช่วยไอดี3จบที่เท่าไหร่เนี่ย ดีเพชร2ไหม เพชรโอเคเพชร2ได้70เพชร คือแลกทุกอย่างอะแลกทุกอย่างที่มีอ่ะก็คือคุณก็เห็นใจกันหน่อยละกัน มีเพชรให้เก็บพอไหมเนี่ยแค่เท่าไหร่เอง10เพชรโอ้ต้องไปตีตัวละครเพิ่ม เดี๋ยวเอ้ยไปเดี๋ยวเรากลับมา มาแหมกว่าจะหาตัวรวมมาได้ อีก5รูบี้ ขาดสนรูบี้กันไม่พักเลย เมื่อไหร่เขาจะแจกเราเนาะไอ้โกงเกียร์เนี่ย <laughs> แม่ โอกาส drop อยู่ที่ 2% ในการ drop 7 ดาวและ 1% ในการ drop กล่องของเอลซ่า เดี๋ยวหนา drop 0.99 นะ 0.09 โอ้โหคือแบบ2ชิ้นต้องมาแล้วไปปลอบใจหน่อยไป ถ้ามา2ชิ้นคือแบบ จะไม่โทษ GM เลย เกาะของเอลซ่า เกาะนักรบเอลซ่าเปล่ามันชื่ออย่างงี้เปล่าจำชื่อไม่ได้ ตบชิ้นแรกมาแล้วไหมป้าม โอ้โห มาชิ้นแรกก็สลบเลยกู อะไรครับเนี่ยคันธนูเทพผู้พิทักษ์ โอ้โหแบบ สั่งไว้ดีแล้วนะสุ่มมา2 เดือนแล้วนะไม่ได้แล้วนะ7 ดาวเนี่ยไม่ได้เลยนะจะโอ๊ยมาแล้ว จะดีใจทำไมมันไม่ดีมันก็ดีมันก็ไม่ดีขนาดนั้นอ่ะ ความเร็วโจมตีต้าน skill ลดแร่มันก็ใช้ได้เนาะ เอาแทนแหวนก็แล้วกันแทนแหวนน่าจะใช้ได้อยู่ ต่อกันนี่โอ้ย7 ดาวได้ไหม7 ดาว7 ดาวโอ้โหอย่างนั้นก็6 ดาวก็ได้ไป6 ดาวโคโลโบก็ได้ไป7 ดาวโอ้โห ชิ้นสุดท้ายใช่ปะหรือหมดแล้วชิ้นสุดท้ายเปล่าชิ้นสุดท้ายเรียบร้อย ได้จี้ของเกรไปแค่อันเดียวเองเลย หมดแล้วหมดทุกอย่างแล้วโคโลโบนี้หมดแล้ว stage วิ่งก็ยังไม่ได้วิ่งเลยคือแบบหมดจริงๆไม่รู้จะหมดอะไรขนาดนี้โอ้ย2ตัวนี้ไม่ได้ช่วยเลยว่ะนึกว่าจะเอา2ตัวนี้มาจะดวงดีเลย แฟรี่เทลจี้ของเกรนั่นเหรอ เป็นจี้ลดแร่เอาถ้ามันลดแร่ได้เยอะๆก็ดีอะเนาะแต่มันลดแร่ได้แค่20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองอะ ถือว่าเอาค่าอื่นแล้วกันเนาะมันก็ยังใช้ได้นะ 11% 11% เองเหรอ9เต็ม20ป่ะเนี่ย20เท่าไหร่ สูงๆนะ22ลดแร่ 22% ต้าน skill แล้วก็ความเร็วการโจมตี ก็ไม่ได้แย่นะก็ลดแร่แต่เอาไว้ อย่างน้อยก็พอๆกับไอ้จี้เนี้ยมันมีจี้หนึ่งอ่ะมันก็ จี้นี้มันมีแต่ค่าป้องกันไงมันไม่มีค่าอื่นอ่ะ ทีเนี้ย เนี่ยมีแต่ลดแร่แต่ลดแร่35นะป้องกันแล้วป้องกันกายแล้วป้องกันเวทไง พลังเวทป้องกันแค่นี้ แต่อันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เอาของเกรมาก็ มีไว้ก็ไม่เสียดายเนาะ ดูแหวนเนี่ยยังไม่มีใช้เลยเนี่ย <laughs> โอเค คลิปนี้คงจะจบแล้วต่อจากคลิปนั้นก็คงจะจบกันแค่นี้แล้วคลิปนี้ก็คือสุ่มมากต้องรอ stage วิ่ง stage วิ่งผมก็ยังไม่ได้วิ่งเลยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดโอ้ย เยอะแยะเลอะเทอะมากเลยโอเคบาย